สวัสดีค่ะทุกท่าน พราวพรรณ Prediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกรกฎนะคะ การทำนายจะมีผลระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังและให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ดิฉันได้ทำการอธิษฐานและเลือกไพ่ออกมานะคะ ไพ่ใบแรกคุณได้ The Emperor ค่ะ เป็นไพ่ผู้นำนะคะ หรือเป็นไพ่จักรพรรดินะคะ มีความหมายว่าในช่วงแรกเนี่ย อาจจะทำให้คุณรู้สึกได้ว่าตัวคุณเหนื่อยจากการงานนะ จากความรับผิดชอบที่ได้รับ นะคะ เหมือนว่าคุณต้องพบเจอภาระหรือความรับผิดชอบมากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะ แต่จริงๆแล้วการที่เรามีความรับผิดชอบหรือมีงานเพิ่มมากขึ้นนั่นหมายความว่าเราได้รับโอกาสนะจากผู้ใหญ่ นะคะ และมีคุณมีความรู้สึกได้ว่าตัวคุณมีความมั่นคง นะคะ ถ้าลองลองเปรียบเทียบดูนะจากอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เป็นไปได้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าชีวิตของคุณค่อนข้างสบาย นะ แต่พอหลังจากปีใหม่มา ชีวิตของคุณเริ่มเปลี่ยน เหมือนคุณมีคนที่มีอำนาจอะ หยิบยื่นโอกาสมาให้ อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องงานนะ เรื่องอื่นด้วยนะคะ เหมือนคุณ มีความโชคดีมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเรื่องงานที่เด่นเลยนะ คุณจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ หรือมีโอกาสได้แสดงความสามารถ หรือแสดงความคิด นะคะ บางคนนี่โชคดีนะ คนราศีกรกฎบางคนได้รับเลือกเป็นหัวหน้า หรือได้รับตำแหน่งบางอย่างที่บ่งบอกถึงความสามารถของคุณเหมือนเป็นรางวัลที่ แสดงได้ว่าคุณเป็นคนที่มีความ ตั้งใจในการทำงานนะ หมายถึงว่าบางคนนะคะ อาจจะไม่ใช่ราศีกรกฎทุกคนนะ แต่ส่วนมากจะได้รับโอกาสที่ดี นะคะ คนราศีกรกฎเนี่ยเป็นคนเก่งอยู่แล้วอย่างที่เคยบอกนะ เป็นคนฉลาดใฝ่เรียนนะคะ เป็นคนที่ตั้งใจมีความเชื่อมั่นตัวเองสูงมีศักยภาพนะ เวลาที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จมันเป็นสิ่งที่ง่ายได้นะ แต่ก็ต้องมีความพยายามและความอดทนบวกเพิ่มเข้าไปด้วย อย่างไพ่ใบแรกเนี่ยบางคนได้รับโอกาสนะ ถ้าเป็นข้าราชการก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ มีการเงินที่ดีถ้าเป็นผู้หญิงราศีกรกฎโอกาสที่จะพบผู้ชายสูงวัยนะ หรือ คนที่มีความพร้อมอ่ะ เหมือนลักษณะอาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้และมีฐานะ หมายถึงว่าความหมายของไพ่นะคะ เพราะว่า The Emperor เนี่ยมันมีความหมายว่าการเป็นผู้นำมีอำนาจก็ได้นะ ความเข้มแข็ง การมี ความรับผิดชอบสูง หรือมีฐานะ มีตำแหน่ง มีความมั่นคง ดังนั้นโอกาสที่คุณจะพบรักก็เป็นไปได้นะคะ แต่ ถ้าคุณเป็น ผู้หญิงนะคะ โอกาสที่จะพบคนสูงวัย ถ้าคุณเป็นผู้ชายโอกาสที่คุณจะขึ้นตำแหน่ง หรือมีอำนาจก็เป็นไปได้นะคะ แต่ไพ่ใบนี้ ยังมีความหมายว่า ในกรณีที่คุณเป็นผู้ชายเนี่ย คุณจะต้อง เหมือนมีอำนาจนะที่คุมคุมคนรักให้อยู่อะ มันเป็นเหมือนสองแบบนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงราศีกรกฎโอกาสพบ ผู้ชายที่มีฐานะมีอำนาจ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายราศีกรกฎ คุณต้องมีความรักที่สามารถคุมผู้หญิงอยู่นะ ความหมายของไพ่นะคะ แต่จริงๆแล้วความรักจะไม่มีใครที่ครอบครองหรือควบคุมนะ ความรักคือความเข้าใจแล้วก็คนสองคนก็มีความคิดหรือสามารถแสดงออกหรือ การแสดงทุกอย่างที่เท่าเทียมกันนะมีฐานะเท่าเทียมกันทางด้านความคิดหรือความต้องการนะไม่ไม่สามารถที่จะควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งได้นะคะไพ่ใบที่สองค่ะคุณได้ The Queen of Swords ค่ะเป็นไพ่ราชินีถือดาบนะคะ อาจจะมีความกังวลบางอย่างเกิดขึ้นนะ ในตัวคุณนะคะก็จะเป็นไปได้ในกรณีที่เรามีความรับผิดชอบงานมากขึ้นโอกาสที่เราวิตกกังวลนะหรือความเครียดมันมีอยู่แล้ว จึงต้องระวังเรื่องสุขภาพแล้วก็ค่าใช้จ่ายอย่างถ้าไพ่ราชินีถือดาบเนี่ยจะบ่งบอกด้วยว่าให้ระวังรายจ่ายนะอาจจะมีเข้ามาแบบไม่กระทันไม่ทันคาดคิดอ่ะเหมือนเป็นรายจ่ายกระทันหันอาจจะทำให้คุณมีปัญหาด้านการเงินได้ดังนั้นต้องเตรียมตัวด้วย คนราศีกรกฎเป็นคนรักครอบครัวดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างบางครั้งเนี่ยคุณหมดเงินไปกับครอบครัวนะไม่ได้หมดกับตัวคุณเองแต่ก็มีคนราศีกรกฎบางคนที่รสนิยมสูงแต่งตัวดีมีแบรนด์อย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้การเงินมีปัญหาได้ในกรณีที่คุณไม่ได้มีเงินเก็บนะคะจะต้องเผื่อไว้ด้วยนะคะหรือเมื่อมีการสำรองไว้มีการเก็บไว้นะกันไว้บางส่วนในกรณีที่เราเกิดปัญหาหรือมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายในครอบครัวเราจะได้ไม่เดือดร้อนนะคะ คนโสดเนี่ย ยังไม่พบคนถูกใจนะไม่ได้เด่นชัดขนาดนั้นนะคะแต่ โอกาสที่จะเจอมีนะคะคนราศีกรกฎเป็นคนที่หน้าตาดีบุคลิกดีดังนั้นโอกาสที่มีคนอยากพบหรือเข้าหาเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะก็ขอให้ระวังนิดหนึ่งนะคะ เพราะอาจจะเป็นไปได้ว่า บางคนก็อาจจะไม่ได้จริงจังกับเราหรือเราก็ยังไม่ได้จริงจังคือมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นแต่ไพ่ใบที่สามค่ะ The Devil เนี่ยต้องระวังนิดนึงเป็นเหมือนไพ่ปีศาจก็ได้นะเทวดากึ่งซาตานก็ได้ ไพ่ The Devil ไม่ได้มีความหมายด้านลบอย่างเดียวนะ ไพ่ The Devil เนี่ยเป็นการบอกว่า เเราอาจจะทะเยอทะยานหรือมีความมุ่งมั่นมีความปรารถนา นะหรือหลงมัวเมาถ้าเราหลงมัวเมาในสิ่งที่มันเป็นด้านบวกมันก็เป็นพลังให้เรานะ เราคิดในแง่ดีแต่ถ้าเราหลงมัวเมาในอบายมุขเนี่ยหรือสิ่งที่มันล่อแหลมเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดปัญหา นะคะบางคนเนี่ยมุ่งไปสู่เป้าหมายโดยโดยที่ไม่ได้มองถึงปัญหาที่จะเจอนะคะ ถ้าเราใช้ความด้านบวกของ The Devil ถือว่าทำให้เรามีพลังนะ เพราะว่าไพ่ปีศาจหรือซาตานเนี่ยมันมีความหมายพละกำลังด้วยถ้าเราอยากจะ ไปสู่เป้าหมายเราก็ลงทุนอ่านหนังสือศึกษาต่างๆทำงานไม่ด้วยความมุ่งมั่นเหมือนเราดึงพลังอันนี้มาเราก็จะประสบความสำเร็จแต่ถ้าเราแปลไปในด้านลบก็คือเราอาจจะหลงมัวเมาก็ได้ หลงรักใครสักคนหนึ่งก็โอ้โหทุ่มเทเขาก็ได้นะหรือบางคนก็ อาจจะไปเที่ยวกลางคืนนะคะหรือทำอะไรที่มันล่อแหลมนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาได้ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเราดึงมา ดึงความหมายของไพ่ออกมาใช้โดยที่เป็นด้านลบเนี่ยเพราะบางคนเนี่ย ทำอะไรเนี่ยโดยขาดความยั้งคิดเช่นบางคนอยู่ในกรอบมานานแต่พอมีไพ่ The Devil สมมติว่าอาจจะสนใจเที่ยวกลางคืนเพื่อนชวนไปแต่นี่ก็ โอ้โหติดใจหรือว่าออกเที่ยวตลอดเนี้ยค่ะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยก็ต้องระวังนะคะหรือแม้กระทั่งความรักก็อาจจะหลง รักใครสักคนทุ่มเทเขาจนเราไม่เหลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นการเตือน นะคะ หรือให้ระวังความวุ่นวายก็ได้ความขัดแย้งอาจจะเกิดจากเพื่อนร่วมงานนะนี่เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะการเงินก็เหมือนกันไพ่ The Devil ก็จะเป็นการบอกว่าเราใช้จ่ายเกินตัวหรือหลงไปในบางอย่างโหซื้อหรือทุ่มเทนะบางคนก็อาจจะชอบของบางอย่างที่ใฝ่ฝันมานานแต่บางคนก็บอกว่าฉันอุตส่าห์เก็บเงินมานานเพื่ออยากได้สิ่งนี้คุณก็ไม่ได้ผิดนะแต่ถ้าคุณคิดว่าเงินคุณหลักหมื่นแต่คุณซื้อของหลักหลายแสนเนี้ยทั้งที่เงินจำนวนนั้นอาจจะดูแลครอบครัวหรือใช้จ่ายยามจำเป็นได้อีกนานเนี้ยเราก็ต้องลองเปรียบเทียบดูนะว่ามันคุ้มหรือเปล่านะคะใบที่สี่ค่ะคุณได้ Five of Pentacles ค่ะไพ่ห้าเหรียญ นะคะ ถ้าไพ่ใบนี้มันจะบ่งบอกว่าเป็นไปได้นะ คุณมีความรู้สึกได้ว่าคุณเหงา นะ หรือมีความรู้สึกถูกทิ้งให้โดดเดี่ยวก็ได้ ไม่ได้หมายความคุณไม่มีเพื่อนไม่มีครอบครัวนะ บางคนเราเนี่ยอาจจะอยู่ท่ามกลางคนหมู่มาก แต่ใจในใจเราอะมีความรู้สึกโดดเดี่ยวนะ อ้างว้างก็ได้ หรือมีได้รับข่าวบางอย่างที่ทำให้เราไม่สบายใจอยากอยู่คนเดียวนะ บางคนก็อาจจะคาดหวังอะไรบางอย่าง แล้วไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวัง เราก็อาจจะแบบเบื่อถอดใจก็ได้ หรือเป็นความรักอย่างเงี้ย ชอบใครสักคนแอบรักใครสักคนแต่ไม่มีหวัง อันนี้เป็นการเปรียบเทียบนะ คือ สิ่งที่อยากจะบอกนะ ถ้าเรารู้สึกเราเหงาโดดเดี่ยวอ้างว้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือความรักขอให้เรามีสติ เราต้องเชื่อมั่นตัวเราเองว่าเราเป็นคนเก่งนะ เราเกิดมาเพื่อเป็นผู้ประสบความสำเร็จ เกิดมาเพื่อเป็นผู้ชนะนะ อย่าคิดยอมแพ้นะคะ บางครั้งเนี่ยการงานของเราอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือจากใครเลย เหมือนคุณทำงานคนเดียวอ่ะก็ต้องอย่ายอมแพ้มัน ทำมันไปอ่ะ ความสามารถของคุณทำคนเดียวก็ได้นะคะ ขอให้คิดอย่างนั้นต่อให้ไม่มีใครช่วยเหลือคุณ คุณก็จะผ่านอุปสรรคได้ทุกอย่าง แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง คุณเป็นคนมีศักยภาพนะ แต่สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพของคุณเนี่ยสำคัญที่สุด ถ้าคุณแข็งแรงนะคะ ความคิดของคุณการทำงานของคุณมันจะผ่านได้ตลอดนะคะ คุณเป็นคนใฝ่รู้ตั้งแต่เด็ก คุณเป็นคนที่สมองดีนะ คนราศีกรกฎ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะแก้ปัญหาตอนอายุเท่าไหร่ ความคิดต่างๆ ความรู้ต่างๆ มันจะอยู่ในหัวสมองของคุณนะคะ ต่อให้ไม่มีใครช่วยเหลือคุณ มีคนใส่ร้ายคุณนะคะ อย่าคิดว่าคุณอยู่คนเดียวนะคะ ขอให้คุณมุ่งมั่น คุณจะผ่านมันไปได้ มันเป็นแค่ช่วงนี้นะคะ จริงๆแล้วไพ่ห้าเหรียญเนี่ยมันพูดถึงความผิดหวังก็ได้นะ ความขัดแย้งความผิดหวัง หรือเราผิดหวัง เสียใจกับใครบางคนนะ ผิดหวังในตัวใครบางคนก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยเชื่อใจใครสักคนก็มันหูมันทำให้เราขาดความมั่นใจก็ได้ ขาดความเชื่อถือนะคะ บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้าย มันอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนนะคะ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดก็ได้ มันเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ขอให้มองไปในสิ่งที่ว่าถ้าวันหนึ่งเราเจอปัญหา หรือขาดความเชื่อมั่นใครสักคน ขาดความเชื่อถือใครสักคน ขอให้เรามีสตินะ มีความรอบคอบเราจะผ่านมันไปได้ ใบที่ห้าค่ะ คุณได้ Five of Swords ค่ะ เป็นไพ่ห้าดาบนะคะ ไพ่เมื่อใบที่สี่นี่จะเป็นไพ่ห้าเหรียญ นะคะ ไพ่ใบที่ห้าเป็นไพ่ห้าดาบนะคะ เหมือนกันเป็นการเตือนเป็นการให้ระวังถึงความขัดแย้งนะ ความ เชื่อมั่นตัวเองสูงของเราเนี่ยมีส่วนนะคนราศีกรกฎการที่เราเชื่อมั่นตัวเองสูงเนี่ยอาจจะทำให้เราขัดแย้งกับคนอื่นก็ได้บางทีปัญหาต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีความสำคัญนะปัญหาบางอย่างมันเป็นปัญหาเล็กน้อยถ้าทำเกี่ยวกับเรื่องงานบางทีมันอาจจะเป็นปัญหาเล็กน้อยเนี่ยแต่บางคนเนี่ยอาจจะแบบโหถือทิฐิก็ได้ต่างคนต่างมีความเชื่อมั่นมีความดื้อรั้นนะคะความรู้เท่ากันอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีข้อขัดแย้งนะ ดังนั้นขอให้เราคิดว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราเชื่อมั่นตัวเองสูงไปแล้วทำให้ทุกอย่างสถานการณ์มันไม่ได้ดีขึ้นอ่ะเราก็ยอมอ่อนให้นิดนึงนะคะอาจจะฟังความคิดเห็นคนอื่นบ้างนะคะ ความขัดแย้งต่างๆอาจจะไม่ได้เกิดจากคุณอาจจะเกิดคนอื่นแต่เรายอมนะคะเพื่อให้งานมันเดินหน้าต่อนะมันจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นบางคนก็อาจจะถูกแกล้งก็ได้นะถูกนินทาก็ได้อิจฉาใส่ร้ายไม่เพื่อนไม่ชอบเราที่เพื่อนที่ทำงานไม่ชอบนะก็ขอให้คิดว่าเรามีดีให้เขาอิจฉานะบางคนเขาไม่ชอบขี้หน้าคุณไม่ใช่เพราะคุณเป็นคนไม่ดีนะอาจคุณอาจจะหน้าตาดีได้แต่งตัวดีก็ได้นะคะมันทำให้คุณอาจจะเสียความรู้สึกก็ได้บางทีได้ยินข่าวมาเขาพูดถึงเราในแง่ลบเงี้ยค่ะก็พยายามนับหนึ่งถึงร้อยร้อยกลับมาถึงหนึ่งไม่ต้องไปสนใจมันจะผ่านไปได้นะคะ ขอให้ภูมิใจในความเก่งของคุณในความมีศักยภาพของคุณในในการทำงานของคุณนะวันใดที่คุณได้รับการเลือกเป็นหัวหน้าเนี่ยคุณค่อยคิดว่า คนที่อยู่เป็นผู้บังคับบัญชาต้องปฏิบัติยังไงนะใต้บังคับบัญชาคุณนะตอนนี้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเขาไม่ชอบคุณแต่วันใดที่คุณขึ้นตำแหน่งเนี่ยคุณก็อาจจะคุยกับเขาเป็นส่วนตัวแต่ถ้าณตอนนี้คุยกันไปก็อาจจะไม่ไม่ได้มีผลอะไรนะเพราะว่าบางทีคนเราเนี่ยตำแหน่งมันเท่ากันเนี่ยบางทีความเกรงใจหรือการให้เกียรติกันก็อาจจะไม่มีนะคะอันนี้พูดถึงทั่วๆไปนะคะก็ต้องระวังนิดนึงถึงการสื่อสารนะคะเพราะคนเราปัจจุบันเนี้ยการพูดอะไรออกไปเนี่ยมันบางทีมันก็เป็นดาบสองคมนะเราอยู่นิ่งดีกว่านะทำใจเย็นนะมีสติมันจะผ่านไปได้นะคะหรือบางคนก็อาจจะโดนกลั่นแกล้งจากผู้ใหญ่ก็ได้นะอาจจะไม่ได้เพื่อนร่วมงานก็ได้อาจจะโชคร้ายนิดนึงเจอเป็นแบบผู้ใหญ่นะหรือ ให้ระวังถ้าเราใจร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งขับรถก็คือต้องระวังคือมันเป็นการเตือนว่าให้เราระวังนะอย่าใจร้อนให้มีสติ ไพ่ใบที่หกค่ะคุณได้ Three of Cups ค่ะไพ่สามถ้วย นะคะ เห็นไหมคะเหมือนการเฉลิมฉลองก็ได้ก็ได้เป็น มีโอกาสพบเจอเพื่อนเก่าก็ได้มีโอกาส ได้กลับไปหาครอบครัวก็ได้นะหรือบางคนที่มีการนัดเจอสังสรรค์ก็อาจจะเป็นไปได้ในช่วงวันหยุดยาวนะเทศกาลหรือวันหยุดยาวบางคนก็ได้กลับไปหาครอบครัวหรือบางคนก็ได้นัดเจอเพื่อนฝูงนะถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะไปเติมพลังนะเพื่อกลับมาแล้วมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง นะคะ บางคนมีปัญหามีความวิตกกังวลในอดีตได้รับการแก้ไขนะหรือบางคนก็อยากจะขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่ก็มีคนเข้ายื่นมือให้มา ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะเหมือนว่ามันมีเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะไพ่สามถ้วยเนี่ย ถ้าเด่นเลยก็คือการสร้างสรรค์ก็ได้การที่ มีการพบปะนะหรือมีความ สมบูรณ์ก็ได้มีความสุข นะคะมีความคิดที่ตรงกันก็ได้นะคะก็คือเหมือนว่าเราได้เฉลิมฉลองได้พบพบปะ หรือได้คุยกับใครหรือได้ปรับความเข้าใจหรือมีไอเดียที่เหมือนกันก็ได้นะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งนะในส่วนที่มีเป็นการเริ่มต้นที่ดีอ่ะมันจะเหมือนมีการแก้ปัญหาผ่านไปได้มีความสุขอ่ะเฉลิมฉลองในสิ่งที่เราจัดการแก้ปัญหาได้หรือมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะไพ่ใบที่เจ็ดค่ะคุณได้ Two of Wands ค่ะเป็นไพ่สองไม้เท้าค่ะ เหมือนว่า มีโอกาสบางอย่างมาให้คุณเลือกนะ เหมือนมีการตัดสินใจอะ จริงๆแล้วเนี่ยไพ่สองไม้เท้าสองดาบนะสองถ้วยนะคะ หรือสองเหรียญนี่มีความหมายใกล้เคียงกันนะเหมือนความสัมพันธ์ของสองสิ่งมารวมกันแล้วมีเป้าหมายเดียวกันอันนี้ก็เหมือนมีการลังเลที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรือบางคนก็มีความกังวลนะว่าสิ่งที่เราลงมือทำหรือตัดสินใจมันผิดพลาดหรือไม่นะมันอาจจะเป็นการยุ่งยากก็ได้หรือมีทำให้คุณกังวลว่าที่เราจัดการไปมันมีปัญหาไหมเพิ่มมากขึ้นหรือมันมีความสำเร็จนะคะมันมีความสับสนเกิดในใจของเรานะคะมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นแต่บางทีเหมือนเหมือนสับสนในใจวิตกกังวลมันมีหลากหลายอารมณ์ นะคะบางคนเนี่ยอาจจะวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานก็ได้มีปัญหานะคะ ถ้า บางคนเนี่ยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยสิ่งที่ทำได้คือมีสติก่อนนะ ไม่ใช่อารมณ์ร้อนหูโวยวายมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่นะเราค่อยๆคิดวิธีแก้ปัญหานะถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับบุคคล ก็คือขอคำแนะนำจากคนที่เป็นผู้ใหญ่จริงๆให้เขาช่วยพูดหรือไกล่เกลี่ยแต่ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องงานเอกสารสัญญาต่างๆความไม่รอบคอบแบบนี้คุณก็ต้องจัดการนะตรวจดูทุกอย่างการทำงานเป็นทีมเนี่ยในองค์กรเนี่ย บางคนที่ต้องทำงานร่วมกับคนอื่นเราก็ต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันนะคนที่ส่งเอกสารมาให้คุณคุณก็ต้องตรวจทานด้วยถ้าเขาไม่เรียบร้อยคุณก็ต้องจัดการแก้ไขไม่ใช่โหทำของเราเรียบร้อยแต่ส่วนอื่นเราไม่ได้ดูเลยส่งไปมันก็ต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันนะตรงนี้ขอให้ระวัง แต่อีกด้านหนึ่งของไพ่สองไม้เท้าเหมือนว่า โอกาสที่คุณลังเลจะเปลี่ยนงานอยากจะทำงานที่เราสนใจเช่นอาจจะได้รับเลือกให้ไปทำงานอีกที่หนึ่งเนี้ยหรือได้รับข้อเสนอแต่มันอาจจะไกลบ้านเงินเดือนสูงต้องจากครอบครัวไปอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะมันก็เป็นไปได้นะเพราะไพ่สองไม้เท้ามันอย่างที่บอกอะความสัมพันธ์ของสองสิ่งนะมารวมกันมีเป้าหมายเดียวกัน หรือบางคนก็ไปเจอหุ้นส่วนหรือคนที่มีความคิดตรงกันต้องการเปิดร้านหรือต้องการทำธุรกิจก็ได้นะคืออันนี้มันเป็นโอกาสนะคะไพ่ใบที่แปดค่ะคุณได้ The Empress ค่ะ ไพ่จักรพรรดินีนะไพ่ใบนี้มีความหมายนะถึง สิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเรามีอิทธิพลกับชีวิตของเราก็เป็นผู้หญิง บางคนเป็นราศีกรกฎอาจจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หญิงก็ได้เจ้านายที่เป็นผู้หญิงหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวกับผู้หญิงก็ได้หรือถ้าพบรักก็เป็นผู้หญิงเพื่อนผู้หญิงแนะนำคนรักมาให้ก็ได้นะ แต่ถ้าจะบอกว่า ไพ่ The Empress เนี่ย คนราศีกรกฎโอกาสที่จะเป็นคุณนายมีความเป็นกุลสตรีมีความพร้อมนะอาจจะมีได้รับโชคลาภก็ได้หรือมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เราก็ได้นะ จะทำให้ เหมือนมีความหมาย เกี่ยวกับความเป็นผู้นำก็ได้มีเกียรติยศมีฐานะดีร่ำรวยมีความสุขสะดวกสบายเปรียบเหมือนคุณนายอ่ะเหมือนถ้าเปรียบเทียบก็คือจักรพรรดินีเป็นไพ่ราชินีอ่ะเหมือนชีวิตแสนจะสบายนะคะ แต่สิ่งที่อยากจะบอกว่าในขณะที่เราได้รับการเอาใจใส่หรือโอกาสที่ดีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นราศีกรกฎผู้หญิงหรือผู้ชายนะ อย่าลืมตัวในขณะที่เราเราได้รับโอกาสบางอย่างนะในช่วงเวลาของเรามันจะมีช่วงหนึ่งอะที่ชีวิตของเราสบายแล้วเราก็ลืมตัวของเรามันมีความรู้สึกว่ามันมีความสุขเกินไปตรงนี้ต้องระวังเพราะว่าในขณะที่เรามีความสุขมากเกินไปอีกวันนึงเราอาจจะทุกข์ก็ได้นะเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจด้วยนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีการติดต่อเพื่อนฝูงที่ ที่เคยรู้จักกันมานะอาจจะได้รับการติดต่ออีกครั้งหนึ่งมีความสุขในการเดินทางก็ได้ผ่อนคลายก็ได้พักผ่อนก็ได้นะคะคือความหมายของไพ่มันเป็นถึงเหมือนความสะดวกสบายนะคะ ไพ่ใบที่เก้าค่ะ คุณได้ Ten of Swords ค่ะ ไพ่สิบดาบนะคะ เห็นไหมคะ ในขณะที่เรามีความสุขบางครั้งหลังจากนั้นเราอาจจะมีความวิตกกังวล มีความเครียดก็ได้ ไพ่สิบดาบเนี่ยพูดถึงนะ ความเครียด ความกังวลก็ได้ ความขัดแย้งหรือสุขภาพนะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ หรือปัญหาจากเพื่อนร่วมงานได้ การทำงานก็ได้นะ บางคนถ้าโชคร้ายหน่อยก็อาจจะโดนบีบอะ ให้เรากดดันเรื่องงาน บางคนก็เบื่องาน อยากเปลี่ยนงานนะ แต่ท้ายที่สุดอะ คุณราศีกรกฎจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะ การทุกครั้งที่คนราศีกรกฎตัดสินใจจะทำอะไร นั่นคือผ่านกระบวนการความคิดแล้วนะ ไม่ใช่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ร้อนนะ ทุกครั้งที่คุณตัดสินใจนั่นคือความถูกต้องของคุณแล้วนะคะ ถ้าทำธุรกิจเนี่ย ถ้าไม่มีความรอบคอบให้ระวังนะ ธุรกิจจะมีปัญหา นะคะ หรือการเงินถ้าเราลืมตัวเนี่ย อาจจะทำให้มีปัญหาได้ให้ระวัง แต่สิ่งที่อยากจะบอกเนี่ย ถ้าดูจากภาพรวมนะ ให้ให้ระวังสุขภาพให้มาก คนราศีกรกฎนะตอนนี้ต้องระวังสุขภาพนะ การที่เรารักครอบครัวมากเกินไปนะ เราทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว เราก็ลืมดูสุขภาพของเรานะ ลืมดูแล ดังนั้นก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ให้ ระวังอีกเรื่องนึง คืออย่างที่บอกอะอุบัติเหตุนะ อาจจะไม่ได้แบบถึงกับมากมายนะ อาจจะเล็กน้อย แต่เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อน ขอให้มีสตินะ เวลาขับรถเนี่ยก็ต้องระวังนะ ถ้าเราพักผ่อนน้อยก็หยุดการขับรถให้คนอื่นขับ ให้คนที่ไว้ใจได้ แต่ถ้าเราไว้ใจใครไม่ได้ เราก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะ ขอให้ สิ่งที่อยากจะบอกนะ บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะโดนคนใส่ร้ายนะ แล้วก็เรื่องค้ำประกันเนี่ยต้องระวังเอกสารสัญญาเนี่ยต้องมีความรอบคอบนะ เพราะไพ่ใบนี้อยากจะบอกว่าภาพรวมเลย ต้องเตือนสติตัวเองว่าอย่าเห็นใจคนอื่นจนตัวเองลำบากนะคะ แต่บทสรุปค่ะ คุณได้ The Chariot ค่ะ เป็นเทพแห่งสงครามค่ะ คือเหมือนว่าเป็นผู้ชนะในสงครามที่ต้องฝ่าฟันทุกอย่างเหมือนอัศวินน่ะ คือการที่เราจะเป็นผู้ชนะได้เราต้องฝ่าฟันหรือต้องต่อสู้นะ ต้องมีความพยายามมีความอดทนไพ่ The Chariot นี่ถือว่าเป็น ความสำเร็จนะ เหมือนอัศวินที่ชนะ เป็นผู้ชนะ คือถ้าเป็น ความหมายก็คือเหมือนความมุ่งมั่นความทะเยอทะยานก็ได้ การต่อสู้นะ แข่งขัน ได้ชัยชนะมา แต่ต้องฝ่าฟันทุกอย่างนะ การที่เป็นผู้ผู้ชนะได้ไม่ใช่แบบโหเส้นทางมันราบเรียบ ดังนั้นถึงบอกว่า มันเป็น บทสรุปที่รวมความเป็นราศีกรกฎนะ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้มันโอกาสจะเกิดขึ้นแต่ต้องมีพลังใจ พลังกายที่มันเต็มเปี่ยม ที่จะเป็นผู้ชนะไม่ใช่โหทะเยอทะยานได้ก็ปล่อยมันไปอย่างนั้นไม่อ่านหนังสือไม่มุ่งมั่นมันก็ไม่มีความสำเร็จคือทำทุกอย่างอะเราต้องทำทุกอย่างเพื่อบางคนก็แบบโหฉันต้องสู้ให้สุดๆไปตายเอาดาบหน้าบางคนก็ให้กำลังใจตัวเองฉันต้องสู้อ่ะสู้แค่ไหนสู้ยิบตาจนตายอ่ะเอาคือเหมือนว่า ให้กำลังใจตัวเองนะจะไปสอบแข่งขันก็อ่านหนังสือมาอย่างเต็มที่ดูแลสุขภาพตัวเองหรือบางคนเนี่ยอยากจะขึ้นตำแหน่งก็โหทำงานด้วยความมุ่งมั่นแก้ปัญหารับอาสาเจ้านายทุกอย่างเรียนรู้ทุกอย่างจนล่ำจนเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือมีประสบการณ์ในองค์กรนั้นนะโอกาสที่คุณจะขึ้นตำแหน่งก็มีนะคะ แต่ก็ต้องระวังนะไพ่ใบนี้คือให้ระวังความแปรปรวนทางอารมณ์อ่ะบางทีอาจจะอารมณ์ขึ้นลงนะเหวี่ยงวีนก็ได้นะเพราะมันต้องผ่านความเหนื่อยยากความอดทนนะความมานะพยายามดังนั้นอารมณ์ของเรามันจะเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะคะความรักก็เหมือนกันขอให้ระวังนิดนึงถ้าเรารักใครอ่ะบางทีอารมณ์เราก็เหวี่ยงวีนบ้างอาจจะไม่ ขึ้นลงคนรักก็อาจจะไม่เข้าใจเรานะ เอ่อถ้ารักใครสักคนขอให้มีความจริงใจอ่ะนะคะแล้วก็จีบเขาอย่างแบบ เต็มที่นะคะก็คือมีความชัดเจนนะโอกาสที่จะสำเร็จก็มี นะคะ บางคนเนี่ยถ้าแปลก็เหมือนแบบตื้อเขาถ้าเป็นอัศวินเป็น The Chariot นะคะเหมือนรักใครก็โอ้โหมุ่งมั่นตื้อเขาอยู่นั่นตามเขาอยู่นั่นก็โอกาสที่จะทำสำเร็จแต่มันก็คือบินดาบสองคมนะคะบางทีคนรักของคุณหรือผู้หญิงอาจจะไม่ชอบก็ได้หรือผู้ชายบางคนเนี่ย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงราศีกรกฎแล้วชอบผู้ชายคนนึงแล้วคุณตามเขาตลอดเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ชอบเราก็ได้นะเราก็คือต้องไว้ตัวนิดนึงนะคะบางทีไพ่ The Chariot เนี่ยเราก็ไปแปลที่มันเป็นด้านดีก็ได้นะเหมือนด้านการงานเนี่ยการเงินทำธุรกิจเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จแต่ด้านความรักเนี่ยเราจะใช้เป็น Chariot ที่แบบโอ้ตามตื้อเขาทุกอย่างบางทีมันก็อาจจะทำให้เกิดความรำคาญใจก็ได้นะคือเราต้องดึงส่วนบางส่วนของไพ่ออกมานะแล้วก็เป็นแนวทางเท่านั้นเป็นเป็นภาพรวมขอให้มองว่า ตัวคุณเองอ่ะมีดีอยู่แล้วไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่โอกาสที่จะประสบความสำเร็จอ่ะมันมีถึงภาพรวมอ่ะในสิบใบเนี้ยมันมีความหลากหลายมันมีความกังวล นะคะมันมีความสำเร็จ มันมีความขัดแย้งนะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคนที่จัดการกับชีวิตได้ดีที่สุดก็คือตัวคุณเอง นะคะไม่ว่าคุณจะเจออะไรการตัดสินใจของคุณน่ะเป็นความถูกต้อง ขอให้เชื่อมั่นตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำเนี่ยคนราศีกรกฎขอให้คิดเลยคุณเป็นคนที่มีศักยภาพสูงมาก การทำอะไรก็แล้วแต่นั่นผ่านกระบวนการความคิดมาแล้วนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าสิ่งใดที่มันจะเกิด อยากให้ย้ำ นิดนึง เรื่องการดูแลรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็เรื่องการขับรถนะคะ ขอให้มีสติด้านความรัก อาจจะมีปัญหาบ้าง อาจจะมีความไม่เข้าใจกันบ้าง ขอให้ใจเย็น ขอให้มีความอดทน ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้น แล้วก็มีความสำเร็จแน่นอนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ